คุยโขมงข่าวเช้า
ได้ยินมาว่าปัจจุบันเนี้ค่ะมีพลังงานทดแทนและพลังงานหมุนเวียน แต่ว่าสงสัยว่าทำไมยังต้องมีการสำรวจหาปิโตรเลียมอยู่ด้วยคะ
พลังงานแสงอาทิตย์และก็พลังงานลมเชื่อกันว่าไม่มีวันหยุดแต่ขึ้นอยู่กับฤดูกาลและก็ประสิทธิภาพในการผลิตใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเป้าหมายของเราก็คือว่าเพิ่มการผลิตพลังงานทั้งสองนี้ให้ได้มากถึง 3,200 เมกะวัตต์ภายในปี 64 ครับพลังงานน้ำเป็นพลังงานหมุนเวียนใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าเป้าหมายปี 64 ก็คือว่าผลิตให้ได้มากถึง 1,608 เมกะวัตต์ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตพลังงานชีวภาพมีเป้าหมายใช้เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้าเช่นกันผลิตได้จากอ้อยข้าวถั่วเหลืองข้าวโพดปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังมะพร้าวและก็ไม้ยางพาราเชื้อเพลิงชีวภาพประกอบด้วยก๊าซชีวภาพเกิดจากกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์จากโรงงานอุตสาหกรรมแบบไร้ออกซิเจนที่ผลิตได้ก็คือว่าก๊าซมีเทนหรือก๊าซแห้งใช้เผาเพื่อให้ได้พลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้าเชื้อเพลิงชีวภาพจากน้ำมันพืชและก็ไขมันสัตว์เช่นปาล์มน้ำมันสบู่ดำมะพร้าวทานตะวันถั่วเหลืองเมล็ดพันธุ์องุ่นรวมไปถึงน้ำมันพืชและก็น้ำมันสัตว์ที่ผ่านการใช้งานแล้วเมื่อผ่านกระบวนการแล้วก็จะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับไบโอดีเซลนอกจากนี้ยังวิจัยแล้วก็ค้นคว้าพลังงานในรูปแบบใหม่ๆเช่นพลังงานจากสาหร่ายเซลล์เดียวเป้าหมายก็คือว่าการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพทุกรูปแบบทั้งผลิตภัณฑ์ทดแทนเชื้อเพลิงปิโตรเลียมแล้วก็ผลิตไฟฟ้าเพื่อทดแทนการใช้น้ำมันให้ได้ถึง44%เรามุ่งพัฒนาพลังงานทดแทนและก็พลังงานหมุนเวียนมาใช้ทดแทนพลังงานปิโตรเลียมที่ขาดแคลนและก็แพงขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนได้ทั้งหมดจึงยังต้องให้ความสำคัญกับการสำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
สนับสนุนข้อมูลโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน